ข้อที่ 28 นะคะ สามเหลี่ยม ABC มีมุม B เป็นมุมฉากยาว 15 หน่วย B มีมุม B เป็นมุมฉาก AB ยาว 15 หน่วย BC ยาว 20 หน่วย ถ้า D เป็นจุดกึ่งกลางของ BC และ DE ตั้งฉากกับ AC ที่จุด E แล้วด้าน DE ยาวกี่หน่วยกไก่ 3 ขอไข่ 4 คอควาย 5 และงองู 6 นะคะ ข้อนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับข้อที่แล้วนะคะ คือเป็นเรื่องของ เรขาคณิตนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วก็คือหลักการของเรขาคณิตก็คือ ให้วาดรูปนะคะ วาดรูปตามสิ่งที่โจทย์กำหนดเลยนะคะ ก็ข้อนี้เราก็เริ่มวาดเลยนะคะ ABC นะคะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุม B เป็นมุมฉาก นะคะแสดงว่าตรงนี้เป็นมุม B นะคะ ก็ให้อันนี้เป็น A เป็น C นะคะ AB ยาว 15 หน่วยนะคะ แล้วก็ BC ยาว 20 หน่วย ถ้า D เป็นจุดกึ่งกลางของ BC นะคะ D เป็นจุดกึ่งกลางของ BC มี D อยู่ตรงนี้ และ DE ตั้งฉากกับ AC ที่จุด E นะคะ ก็คืออย่างนี้ต้องไปตั้งฉากกันที่จุด E นะคะ อย่างนี้ แล้วด้าน DE ยาวกี่หน่วย เขาถามด้าน DE ตรงนี้นะคะ สีเขียวนี้นั่นเอง ว่า DE เนี่ยยาวกี่หน่วย มาดูนะคะ ข้อนี้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะคะ จากที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่ามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่2มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ สามเหลี่ยมนี้เนี่ยมีสิ่งที่คล้ายกันอีกอย่างหนึ่งก็คือสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะคะ DEC กับ ABC เนี่ยมีมุมฉากเหมือนกันใช่ไหมคะหนึ่งอย่างแล้วก็มีมุม C เหมือนกันด้วยตรงนี้นะคะ แล้วจากที่เราทราบว่ามุมภายในของรูป สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะจะต้องเท่ากับ180 องศา ก็ จะพบว่ามีมุมฉากเหมือนกันไปแล้วนะคะแสดงว่า มุมฉากเนี่ยคือ90มุมที่เหลือก็ต้องเหลือว่า90นะคะมุม D บวกมุม C ต้องเป็น90และมุม A บวกมุม C เนี่ยก็ต้องเป็น90องศาด้วยเช่นกันนะคะเพราะตรงนี้มีมุมฉากไปแล้ว A บวก C ต้องเท่ากับ90แล้วก็ D บวก C เนี่ยก็ต้องเท่ากับ90องศาด้วยเช่นกันดังนั้นเราจึงได้ว่ามุม A เท่ากับมุม D นะคะอันนี้เราทราบแล้วว่ามุม A เท่ากับมุม D อย่างนี้นะคะ เราจึงทราบว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามเหลี่ยม ABC ขอโทษค่ะ สามเหลี่ยม ABC กับสามเหลี่ยม DCE เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันนะคะ ABC คล้ายกับ DCE นั่นเองนะคะอันนี้คือสัญลักษณ์ของสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ อันนี้คือคล้าย นะคะ ซึ่งหลักการของการคล้ายกันเนี่ย การที่สามเหลี่ยมสองรูปจะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันได้ ต้องมีหลักการอยู่2อย่างนะคะ คือ 1 มุมที่สมในกันมีขนาดเท่ากัน อย่างข้อนี้นะคะก็คือมุม3มุมนี้มีขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะ มุม A เท่ากับมุม D มุม B เท่ากับมุม E แล้วก็มุม C เนี่ยก็คือมุมเดียวกันนะคะ มีขนาดเท่ากัน ต่อมาหลักที่2ก็คือ ด้านที่สมในกันเป็นสัดส่วนกัน อย่างนี้นะคะ ก็คือมีหลักการสำคัญสำคัญ2อย่างก็คือมุมและด้านนั่นเองนะคะ ทีนี้ จากอันนี้เนี่ยเราทราบแล้วว่ามุมเนี่ยเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสามเหลี่ยมคล้ายแล้วแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้อง จะหา ต่อมาก็คือด้านเนี่ยก็ควรจะเท่ากันใช่ไหมคะ แล้วเราจะใช้หลักการนี้มาหาด้าน DE นั่นเองนะคะ ก็คือ ก่อนอื่นเลยนะคะ สามเหลี่ยม ABC เนี่ยมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถหาได้ก็คือด้าน AC นั่นเองนะคะ จากทฤษฎีบท พีทาโกรัสนะคะ ที่บอกว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองมีค่าเท่ากับผลบวกของ ด้าน มีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองมาบวกกันนะคะ ก็คือถ้าเป็นสามเหลี่ยม ABC ใหญ่นี้นะคะ ก็จะได้ว่า AC กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ AB กำลังสองบวก BC กำลังสองนั่นเองนะคะ ดังนั้น AB กำลังสองก็คือ 15กำลังสองบวกด้วย BC กำลังสองก็คือ 20กำลังสองนะคะ ได้เป็น225บวก400เท่ากับ625 คือ AC กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราได้ความยาวด้าน AC เท่ากับ 25 นั่นเองนะคะ 25 หน่วยคือความยาวด้าน AC ตรงนี้เราได้แล้ว ต่อมาจาก ทฤษฎีหลักที่2เนี่ยที่บอกว่าด้านที่สมในกันเป็นสัดส่วนกันนะคะก็คือ เราก็จะได้ว่า ด้านที่อยู่ระหว่างมุม นะคะ มุมฉากตรงนี้นะคะกับมุม D ตรงนี้เนี่ยก็คือ DE ใช่ไหมคะคือด้านที่เราต้องการหานั่นเอง DE เนี่ยจะต้องเป็นสัดส่วนกับด้านที่อยู่ระหว่างมุมเท่ากับ D กับสามเหลี่ยมกับมุมฉากก็คือ มุมระหว่าง A กับ B นั่นเองเพราะ A เท่ากับ D ถูกไหมคะก็คือเหมือนกันแล้วก็มุมฉากเหมือนกันเพราะฉะนั้นด้านนี้กับด้านนี้เนี่ยต้องเป็นด้านที่เป็นสัดส่วนกันนะคะ DE กับ AB นั่นเองแล้วก็ตั้งเอาไว้ จะต้องเท่ากับ ด้านที่เราทราบแล้วนะคะก็คือ DC ถูกไหมคะเพราะ DC เราทราบว่าเป็น10เพราะว่ามันแบ่งครึ่ง BC นะคะเพราะจุด D เนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะโอเคนะทีนี้เนี่ย D มุม D ด้าน DC เนี่ยคืออยู่ระหว่างมุม D กับมุม C เพราะฉะนั้นมุม D เท่ากับมุม A เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเทียบกับด้าน AC ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ DC ส่วน AC นะคะหลักการตั้งสมการแบบนี้นะคะคือจะต้องดูว่า อันนี้เนี่ย DE อยู่ในสามเหลี่ยมรูปเล็กอีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็น DC ที่เป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กส่วน ตัวที่อยู่ตรงส่วนเนี่ยนะคะเป็น AB อยู่ในสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็ต้องเป็นสัดส่วนกับ AC ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่เหมือนกันต้องตั้งแบบนี้นะคะ เพราะถ้าตั้งสลับสามเหลี่ยมรูปใหญ่รูปเล็กเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการตั้งสมการมั่วนะคะแล้วก็จะไม่ได้คำตอบที่ต้องการนะคะดังนั้นเราจึงยึดหลักนี้นะคะข้างบนเป็นอันเล็กก็ได้ข้างล่างเป็นอันใหญ่หรือจะเอาข้างบนเป็นอันใหญ่เหมือนกันข้างล่างเป็นอันเล็กก็ได้นะคะแต่จะต้อง อันใหญ่อยู่ข้างบนก็ต้องบนเลยอันล่างอันเล็กอยู่ข้างล่างก็ต้องข้างล่างเลยแบบนี้นะคะ แล้วมุมที่ด้านที่เอามาเทียบเนี่ยก็ต้องเป็นด้านที่อยู่ระหว่างมุมเดียวกันนะคะคือมุมนี้เท่ากันก็เอาด้านสองด้านนี้ มุมนี้กับมุมนี้เหมือนกันก็เอาด้านสองด้านนี้นะคะเป็นแบบนี้นั่นเองทีนี้หลักการสุดท้ายก็คือเทียบกับด้านเลยนะคะ DE คือสิ่งที่ต้องการหาส่วนด้วย AB คือ 15 ทราบอยู่แล้วนะคะเท่ากับ DC คือ 10นะคะส่วนด้วย AC คือ 25 นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ DE เท่ากับ 10 ส่วน 25 คูณ 15 ได้เป็น 6 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะคะว่า DE เนี่ยเท่ากับ 6 หน่วย แบบนี้นะคะ ก็ข้อนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สรุปโดยหลักการนะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องเรขาคณิตนะคะ อย่างที่บอกว่าเวลาอ่านโจทย์เสร็จแล้วเนี่ยให้คิดก่อนว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องอะไร เสร็จแล้วก็ทำการทำตามวิธีของเรื่องนั้นๆไปนะคะ ข้อนี้เนี่ยได้ว่าเป็นเรื่องของเรขาคณิต เพราะฉะนั้นหลักที่ต้องทำก็คือวาดรูปนั่นเองนะคะพอวาดรูปแล้ว ได้รูปแบบนี้ออกมา เราจะต้องพยายามดูให้ออกนะคะว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน โดยดูจากมุมและด้านนะคะ จะเห็นว่ามีมุมเท่ากัน2มุมละ มุมอีกด้านหนึ่งต้องเท่ากันแน่นอน ดังนั้น สามเหลี่ยม2รูปนี้เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันแน่นอน เราก็จะสามารถนำหลักสามเหลี่ยมคล้ายมาประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ โดยเราต้องรู้หลักด้วยว่าสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยคือมุมที่สมในกันจะต้องมีขนาดเท่ากัน และด้านที่สมในกันจะต้องเป็นสัดส่วนกัน เราจึงนำหลักการด้านที่เป็นสัดส่วนกันเนี่ยมาเทียบในการหาด้าน DE นะคะ ซึ่งก็จะได้ว่า DE ส่วน AB จะเท่ากับ DC ส่วน AC แบบนี้นะคะ แล้ว เมื่อเทียบได้แบบนี้แล้วก็แทนค่าด้านลงไป ซึ่งการที่เราจะหาด้าน AC ออกมาได้เนี่ย ก็จะต้องใช้หลักทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองเท่ากับผลบวกของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ ส่วนหลักการเทียบนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า สามเหลี่ยมเล็กอยู่ด้วยกันข้างบนแบบนี้ สามเหลี่ยมใหญ่ก็ต้องอยู่ข้างล่างด้วยกัน หรือว่าสามเหลี่ยมใหญ่อาจจะอยู่ข้างบน สามเหลี่ยมเล็กอาจจะอยู่ข้างล่าง แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องไปด้วยกัน ถ้างั้นก็จะที่เป็นการเทียบที่ผิด แล้วก็จะได้คำตอบออกมาผิดนะคะ ข้อนี้เมื่อเทียบออกมาก็ได้แบบนี้ได้ DE เป็น 6 หน่วยนะคะ ก็ตอบ choice ข้ององูค่ะ 6